You probably think that you are better now, better now. You only say that 'cause I'm not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would you give you
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาดูกับงานอ้อมกอดนะคะ ซึ่งเราก็ได้เก็บเบื้องหลังก่อนเตรียมงานหนึ่งวันนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันต้องบอกเลยว่าพี่ๆตั้งใจทำงานนี้ออกมากันมากๆเลยค่ะ
เจอกันค่ะพรุ่งนี้ เจอกันค่ะ
ต้องบอกเลยว่าพี่ๆจริงจังกับงานนี้มากเลยค่ะทุกคน แต่เราก็ยังไม่ลืมนะคะ ที่จะมีช่วงพักผ่อนสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นไปฟังซิงเกิลจากเพื่อนๆกันค่ะ เรามาฟังกันยาวๆกับซิงเกิลต่อไปดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่รัก
ชายแท้
ของคนที่แสนดี แต่แม้จะนานยังดูเหมือนมีบางอย่างยังฝังในใจ ร่องรอยความรักที่ใจที่ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที
มาค่ะกลับมารันงานกันต่อดีกว่า
ก็คือซาวจะเปิด
แต่กิจกรรมแบบนี้ก็ขาดสันทนาการไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มาดูซ้อมกันดีกว่าค่ะ
บ้านหลังนี้แหละทำไมถึงสั่นเอ๊ะอ่าอ่าเอ้าอยากสั่นสั่นเพราะอะไรเอ๊ะอ่าอ่าฮะเสียงไก่ขันหรือว่าตอนตีสี่เอ๊ะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จอยกับเบื้องหลังมาแล้วไปดูเบื้องหน้าวันงานจริงๆดีกว่าค่ะ เริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนในตอนเช้าเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆฝ่ายลงทะเบียนทุกคนเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้โบเป็นสีๆนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งกลุ่มน้องๆในการทำกิจกรรมด้วยค่ะ ถ้าพูดเรื่องของกินนะคะ ต้องบอกเลยว่าเลี้ยงถึงมากเลยค่ะ ทั้งน้ำทั้งขนมนะคะ แล้วเดี๋ยวพักเที่ยงก็จะมีเลี้ยงข้าวอีกอะไรจะดีขนาดนี้ นี่เลยค่ะน้องๆของเราเริ่มมากันแล้วนะคะ น่ารักทุกคนเลยอืมเรามาเริ่มกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ
Today's event นะคะ
Okay, now I will inform you about their schedule.
ต้องบอกเลยว่าพี่อั๋นพี่วิว่าเอาอยู่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง speech จากอาจารย์จิตบรรจงกันบ้างดีกว่า
M T and uh, School of Allied Health Science internationally recognized for excellence. I have something to show the student. Give me a, a, a few minutes. Okay. Uh, this last, last year and this year, we have a lot of uh, international collaboration. Like uh, last year, we visit uh, Showa University and Kitasato University, and uh, we bring uh, we brought uh, our student, the first year M T B P student, to join University of Kentucky and North Dakota State University, also Kitasato University. And this uh, uh, I just would like to know uh, you are important in the near future. And keep in mind, if you would like to be medical technology, You have to uh, plan, start from now, start from now. Because in the end of the program, after you graduate, you have to pass medical technology licensing exam. And hopefully all of you will pass one hundred percent, okay? Yeah, you have to pass one hundred percent. Uh, bring everybody uh, together.
ขอบคุณอาจารย์จิตบรรจงมากๆเลยนะคะ งั้นเรามาฟังอาจารย์สุริยันกันต่อดีกว่าค่ะ
Uh, warm welcome you again to be our family of medical technology.
แล้วก็ยังมีการได้รับฟังประสบการณ์นะคะ จากรุ่นพี่นะคะ ที่เขาทำงานมาแล้วนะคะ ในวงการเทคนิคการแพทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแทนตัวเองว่าพี่แล้วกันนะคะ พี่ชื่อธราทิพย์มีวงศ์ค่ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีเปิดในช่วงเช้า งั้นเดี๋ยวจะพักเบรกแล้วไปต่อกิจกรรมเลยค่ะ และกิจกรรมในช่วงบ่ายนะคะ เราก็ได้แบ่งพี่ๆนะคะ ไปอยู่ประจำกลุ่มตามสีเลยค่ะ ซึ่งนะคะที่เห็นธงอยู่นี้เพราะอะไร เพราะเรามีกิจกรรมการแย่งธงค่ะ ใครที่สามารถแย่งธงไปจากกลุ่มอื่นได้ โดยใช้วิธีอะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งใครนะคะที่ทำสำเร็จนะคะ กลุ่มนั้นนะคะก็จะได้รับรางวัลค่ะ นี่เลยค่ะ ประชุมวางแผนการกันเลยค่ะ
ติน อ่อนตีนเป็นหนุ่มเดียวหนุ่มเดียวในสีชมพูเป็นหนุ่มหวานหวาน
แล้วก็ยังมีกิจกรรมนะคะในการแชร์ประสบการณ์จากรุ่นพี่นะคะ ปี สาม แล้วก็ปี สอง ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมเยอะมาก แต่ว่ากองทัพนะคะ ก็ต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นเรามากินข้าวดีกว่าค่ะ เอ๊ะนั่นใครทำอะไรน่ะ อ๋อ แย่งธงกันได้แล้วนะคะ ดูสิคะ
มันวางไว้
นี่เลยค่ะพลาดแป๊บเดียวนะคะ เสียธงให้กับกลุ่มอื่นเลย
ได้ถุงปลาแล้ว
เรากลับไปกันต่อกับกิจกรรมนะคะ ในภาคบ่ายกันดีกว่า
มี คิว อาร์ code ให้
Uh, first of all, I would like to introduce myself, my beloved professor, all of my junior.
เมื่อสักครู่ก็จะเป็นรุ่นพี่ของเรานะคะ ที่เป็น Sales Representative นะคะทำงานที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ขอไมค์เพิ่มหนึ่งตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้อาจารย์แนะนำตัวสักนิดนึง
And at the fourth year, I went to the
ที่จุติค่ะ เป็นศิษย์เก่าเทคนิคการแพทย์รุ่น สิบสอง นะคะ
เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นรุ่นพี่ของเรานะคะ ที่ได้กลับมาเป็นอาจารย์สอนนะคะ แล้วก็ยังมีพี่ๆที่ได้ไปทำงานในแขนงต่างๆนะคะ มาแชร์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ค่ะ
ดูพระเยดูพระเย
และที่พลาดไปไม่ได้นะคะ กิจกรรมประมูลของค่ะ
หนักมาก
นี่เลยค่ะ สมมติถ้าเราแย่งธงได้รับรางวัลไปเลยค่ะ และก็จบไปด้วยกับการแดนซ์ปิดงานค่ะ แล้วก็จบลงไปนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณน้องๆ พี่ๆอาจารย์ และทุกคนที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับงานนี้เลยนะคะ ไว้ถ้าอยากดูอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย